สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณเดชน์ เจษฎารมย์ อยู่ชั้นป .ห้า เลขที่ สามสิบเอ็ด วันนี้จะมาอ่านวรรณคดีลำนำบทที่หนึ่งตอนที่สองครับ พระแม่ต่อยสังดังชีวิต จะชมชิดลูกนี้สักกี่วัน ฟังเอยฟังลูกว่า พระมารดาเสียวใจไหวหวั่น กอดจูบลูกเนตรเกศวัน เกศกัน ร่วมวันขวัญตาพ่อว่ายาย สิ้นเคราะห์สิ้นกรรมทำมา ลูกยาอย่าว่าแม่เสียวไส้ ตกทุกข์ได้ยากลำบากใจ เพราะอ้ายหอยสังมันจังทาน มันมาหุ้มห่อเอาพ่อไว้ ทำให้โหรามันว่าขาน วิตุรงค์หลงกลอีคนพาล ไม่ช้าไม่นานจะคืนหวัง ยากเย็นเห็นหน้ากันแม่ลูก อย่าพลันผูกโศกสร้อยถึงหอยสัง รักใคร่มันใยไม่จีรัง หอยสังเช่นนี้มีถมไป ว่าพลางนางเรียกยายตา เล่ากิจจาแจ้งแถลงไข ตั้งแต่เบื้องต้นจนปลายไป ทั้งสองสงสัยไม่เชื่อนาง บัดนั้นตายายให้คิดอังขนาง พากันเข้าไปในทัพนาง แลเห็นรูปร่างกุมารา ตะลึงขึงแข็งไปทั้งตัว ทูลหัวน่ารักเป็นหนักหนา พ่อคุณเป็นบุญของยายตา เกิดมายังไม่ได้ยินเลย เพิ่งพบเพิ่งเห็นเป็นเที่ยงแท้ ลูกของเจ้าแน่หรือแม่เอ๋ย บุญหนักสักใหญ่กระไรเลย พ่อเอ๋ยรูปร่างช่างสร้างมา
อ่านดังๆนิดเด็ก
ชั่ว ชั่วปู่ชั่วย่าตายาย ล้มตายไม่ให้เป็นหนักหนา กอดจูบลูบไส้ทั้งยายตา สองราเกษมเปรมปรี เมื่อได้ฟังถึงตอนนี้ ชาลีเผลอยิ้มออกมาอย่างโล่งอก เขาดีใจที่ลูกชายกับแม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างคนปกติเสียที ยายกับตาผู้ใจดีก็พลอยมีความสุขไปด้วย ชาลีหลับตาลงช้าๆ เห็นภาพลูกน้อยหอยสังอยู่ในความคิดคำนึง เขาเห็นเด็กชายตัวเล็กๆไว้ผมจุก ท่าทางฉลาดและกล้าหาญ กำลังหุงข้าวปิ้งปลาไว้รอแม่กลับมาจากป่า ทันใดนั้น เสียงจากจอภาพก็ดังขึ้นอีก ถึงตอนนี้เธอคงหายเศร้าแล้วใช่ไหม ชาลีสะดุ้งลืมตาขึ้นก็เห็นเด็กชายผมแกละกำลังยิ้มแฉ่ง ชาลีพยักหน้า แล้วเอ่ยถามเด็กผมแกละว่าไปอ่านเรื่องลูกน้อยหอยสังมาจากไหน ทำไมเขาไม่เคยได้ยินมาก่อน เปิดดูในคอมพิวเตอร์ก็ไม่เคยเจอเรื่องนี้ เป็นเรื่องอยู่ในหนังสือวรรณคดี ผมแกละชี้แจง วรรณคดีเป็นหนังสือที่ขายยกย่องกันว่าแต่งดี มีความไพเราะ และมีเรื่องราวต่างๆมากมาย เรื่องที่ฉันเล่าให้เธอฟังนำมาจากวรรณคดีเรื่องสังข์ทอง ตอนกำเนิดพระสังข์ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ทำไมต้องให้เด็กคนนั้นเกิดเป็นหอยสังข์ด้วย ทำไมต้องให้เกิดมาต่างจากคนทั่วไป ชาลีสงสัย คนเราเลือกเกิดไม่ได้หรอก เด็กชายผมแกละพูด แต่เราเลือกที่จะเป็นคนดีได้ ชาลีเงียบไปครู่หนึ่ง เขายังไม่เข้าใจมากนัก เด็กชายผมแกละคนนี้ชอบพูดจาเหมือนผู้ใหญ่ และดูจะมีความรู้ไปทุกเรื่อง กระนั้นเขาก็รู้สึกว่าเป็นวาจาที่น่าฟัง คอยดูนะ พอโตขึ้นฉันจะเขียนเกมคอมพิวเตอร์เรื่อง ลูกน้อยหอยสังข์ ชาลีบอก ผมแกละปรบมือเสียงดัง ดีมากจ้ะ ชาลี ทำอย่างนั้นเธอคงต้องไปห้องสมุดเพื่ออ่านวรรณคดีเรื่องสังข์ทองให้มากกว่านี้ เพราะยังมีเรื่องสนุกอีกหลายตอน ไม่รู้สิ ชาลีพูด ฉันไม่ค่อยมีเวลานักหรอก ถ้าเล่นเกมคอมพิวเตอร์น้อยลง เธอก็จะมีเวลามากขึ้น เด็กชายผมแกละว่า ก่อนจะคว้ามาม้าก้านกล้วยมาขี่ควบทะยานจนผมแกละสองข้างสะบัดไปมา รอก่อน ผมแกละ ชาลีตะโกนอย่างลืมตัว แต่ช้าไปเสียแล้ว ขอบคุณครับ